ในสมัยปัจจุบันและอดีตที่แล้วมา มักจะมีการสไตรค์กันอยู่เสมอ มีการขอขึ้นเงินเดือนบ้างขอเงินสวัสดิการบ้าง การกระทำแบบนั้นถ้าหากว่าเราทำความดีไว้ก่อน มีความดีให้นายจ้างเขามีรายได้พอการที่จะขอขึ้นเงินเดือนขอสวัสดิการมันก็เป็นของไม่แปลก แต่ถ้าหากว่าถ้าลูกจ้างทำความดีไม่พอ ทำงานแบบประเภทเช้าชามเย็นชาม งานของนายจ้างไม่ก้าวหน้าอย่างนี้จะขอการขึ้นเงินเดือนและขอสวัสดิการก็ไม่เกิดประโยชน์ การทำงานทุกอย่าง จะเป็นงานรับจ้างก็ดี หรือว่าเป็นงานข้าราชการก็ดี จะเป็นการทำไร่ไถนาการค้าการขายก็ดี ก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนเสมอคือต้องทำงานทุกอย่าง ให้ถือเสมือนว่างานนั้นเป็นงานของเราเอง ที่แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรามีหุ้นส่วนในการงานนั้นๆถ้าหากว่าการกระทำงานของเรา ไม่มีผลให้เกิดขึ้นเป็นผลกำไร ก็ต้องถือว่าเราเป็นผู้ขาดทุนด้วย หรือว่างานนั้นมีผลกำไรน้อยเราก็มีหุ้นส่วนได้รับผลน้อย ถ้างานนั้นมีผลมากเราก็มีหุ้นส่วนในการรับผลมาก ถ้าบรรดาลูกจ้างและกรรมกรทั้งหลาย จะเป็นลูกจ้างของรัฐคือข้าราชการก็ดี ลูกจ้างของพ่อค้านายทุนทั้งหลายก็ดี ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ถือว่าการงานทุกอย่างเป็นการงานของตนเอง ผลที่เราจะได้รับมากหรือน้อยเป็นผลแห่งความสามารถของเรา แล้วก็ช่วยกันทำกิจการงานนั้นด้วยดีเมื่อผลกำไรดีนายจ้างเขาก็ให้เงินดาวเงินเดือนดีสวัสดิการดี มาสำหรับนายจ้างก็เหมือนกัน นายจ้างต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ลูกจ้างทุกคน เป็นหุ้นส่วนในกิจการงานของตน ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง ลูกจ้างคนไหนทำงานดีสร้างผลประโยชน์ขึ้นมามากก็ให้รางวัลตามสมควรแก่ความสามารถ เป็นอันว่าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทำความดีไว้ก่อนคือมีใจดี มีความรู้สึกว่าลูกจ้างก็ดี นายจ้างจะมีความรู้สึกในบุคคลพวกนั้นว่าเขามีหุ้นส่วนในการงาน นี่สำหรับลูกจ้างก็ต้องถือว่าการงานที่นายจ้างจ้างเราเป็นการงานที่เรามีหุ้นมีส่วน คำว่าหุ้นส่วนในที่นี้ก็หมายถึงผลที่เราจะได้รับการตอบแทน ถ้าลูกจ้างทุกคน ทำงานประเภทสักแต่ว่าไปทำงานวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่พยายามหาความดีสั่งสมผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่นายจ้างมากๆอย่างนี้ตนเองก็จะพลอยลำบากไปด้วย เงินดาวเงินเดือนหรือเงินสวัสดิการที่เราจะได้เขาก็ให้เรามากไม่ได้ ถ้างานนั้นขาดทุนเราเองก็ต้องเป็นผู้ล้มละลายคือพ้นจากการงานนั้น สำหรับนายจ้างก็เหมือนกันถ้าคิดแต่เพียงว่าจะเอาเปรียบลูกจ้างเสมอไป ผลที่จะพึงมีเกิดขึ้นมาได้ต้องคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่มีลูกจ้างช่วยทำงาน งานนั้นจะก้าวไปด้วยดีไม่ได้ถ้าลูกจ้างเขาไม่ดีผลกำไรเราก็ไม่เกิด เมื่อผลกำไรเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยความดีของลูกจ้างก็จะต้องเพิ่มพูนเงินดาวเงินเดือนหรือสวัสดิการให้แก่ลูกจ้างตามสมควรกับความสามารถ เมื่อถ้าโลกทั้งโลกมีบุคคลมีความเห็นอย่างนี้สม่ำเสมอกัน ขอท่านหลายจงคิดว่าพยายามคิดดูว่าโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์